ได้เงินน่ะ นะครับ เปลี่ยนวิธีคิดครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราเคย มีอยู่และเราละทิ้งมันไปนาน ก็คือเราเรากำลังเคร่งเครียดในการหาเงินเกินเหตุในการมาใช้สอย เพราะฉะนั้นช่องทางไหนที่จะหยิบเงินได้ฉันหยิบหยิบหยิบ แต่จริงๆแล้วเปลี่ยนวิธีคิดว่าเมื่อเราได้ทำงานให้สมน้ำสมเนื้อเงินมาเอง นะฮะ คราวนี้การทำงานได้สมน้ำสมเนื้อตรงนี้ก็คือความผูกความพันที่เราผูกพันกับคนไข้ กับญาติกับชุมชนกับครอบครัวคนไข้ทุกๆคน นะครับ คนไข้ก็ผูกพันกับเราด้วยความรักและศรัทธา สิ่งเหล่านี้ครับเราเริ่มได้ตั้งแต่ เด็กแรกเกิด เขารักเราเขารักองค์กรของเราเขารักรพสต เขารักโรงพยาบาลเขารัก ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเขารักทุกๆคนที่เป็นองค์กรของเรา และเมื่อนั้นไปไหนมาไหนเราก็ภูมิใจยืดอก ว่าสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ การทับหม้อเกลือมีอยู่ต่อไปแน่ๆมีอยู่ต่อไปแน่ๆการแพทย์แผนไทยยิ่งทียิ่งเข้มข้นไม่ใช่แค่ทับหม้อเกลือผมบอกให้ อดีตอธิบดีคือตอนนี้ท่านเป็นรองปลัดกระทรวงและเป็นรองเบอร์สองนะครับก็คือคุณหมอสุพันธ์ศรีธรรมา ภายในหนึ่งปีที่ท่านเกือบหนึ่งปีที่ท่านเป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ย ท่านได้พยายามจะสร้างอะไรที่เรียกว่าหลายๆอย่างซึ่ง อธิบดีหลายๆท่านเคยพยายามทำมาแล้วก็ไม่สำเร็จแต่ท่านทำสำเร็จในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบอัตรากำลังที่รพสต นะครับเป็นการปรับฐานเงินเดือนหรืออะไรต่างๆพวกนี้ นะครับโปรดรอคอยข่าวดีแล้วก็คำสั่งที่เป็นทางการอย่าง ด้วยความใจระทึกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีๆ ใจระทึกสำหรับพวกท่านไอ้ผมอะไรเงี้ย เพราะว่าเงินก็มีอยู่แค่นี้แต่ถูกสั่งให้จ่ายไม่เป็นไรครับเรามีหน้าที่หาเงินนะฮะเรามีหน้าที่หาเงินภายใต้วิธีคิดถ้าเราคิดออกพวกเราร่วมร่วมกันทำเนี่ยเดี๋ยวเงินมันก็มาในช่องนี้เพื่อที่จะนะฮะ เริ่มมาสนใจในการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกเนี่ย ยุคนั้นผ่านมา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือ จนทั้งถึงปัจจุบันตอนนี้เข้าสู่ยุคสองคือยุคเริ่มเติบโต นะครับการจุดประเด็นการจุดชนวนหนักๆก็จะเป็นสปช.ขับเคลื่อนโดยการใส่เงินเข้ามาเพื่อเป็นเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้มีวิธีคิดในการทำงานเชิงแพทย์แผนไทยด้วย นะครับบวกกับสิ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้พัฒนาเชิงมาตรฐานโดยกรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือก นะครับว่าจะต้องมี เขาเรียกว่าเมื่อคุณจะรบแบบแพทย์แผนไทยคุณต้องมีนักรบด้วย ไม่ใช่บอกว่าฉันมีหน้าที่คีย์ว่าฉันทำอะไร แต่คุณจะต้องเก่งพอด้วยเพราะฉะนั้นต้นทุนในเรื่องการแพทย์แผนไทยก็ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็ตามจะเป็นคนก็ตามจะเป็นอะไรต่างๆนั่นก็คือเงื่อนไขที่สำคัญของบอกว่าถ้าคุณจะสู้รบกับ ความเจ็บป่วยการเจ็บป่วย ด้วยการแพทย์แผนไทยคุณต้องมีอาวุธที่เรียกว่าอาวุธของการแพทย์แผนไทยต้องมี ผู้ที่ชำนาญการด้านนี้ต้องมีผู้นิเทศด้านนี้ต้องมีสถานที่ต้องมีตัวอย่าง อะไรความสำเร็จอะไรต่างๆต้องมีกระบวนการเยอะแยะครับอันนี้คือเรียกว่ายุคเติบโตใส่ใส่ใจพูดเพราะ แล้วไปดูไปเยี่ยมด้วยอารมณ์ที่เย็นทำให้เขาเย็นลงเนี่ยทุกอย่างมันเข้าเข้าข่ายในโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดแห่งความสุข ทำให้เกิดสภาพกายที่ดีขึ้น อันนี้วงการแพทย์เขาพิสูจน์มาเรียบร้อยนานแล้วล่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่านอกเหนือจากสูตรของสมุนไพรไทยที่เกี่ยวข้อง ยังมีในเรื่องของการบำรุงและดูแลทางจิต เราอาจจะพบว่าถ้าหากเจอ คุณหมอให้